สวัสดีค่ะ พ้อกับนัดจังเนาะ นัดจังก็มีว่าง มื้อนี้ก็ได้เข้ามาเฮ็ดพาทำคลิปลงสวนจ้า มื้อนี้นัดสิพาไปเก็บผักตำลึงที่ปลูกในญี่ปุ่น นัดเพิ่งจะปลูกปีแรกจ้ะ เมล็ดพันธุ์ก็สั่งมาจากนำพี่พรอีกเช่นเคย แล้วก็อยู่สวนก็มีหมากถั่ว ถั่วฝักยาว สีม่วง แล้วก็สีเขียวจ้ะ เดี๋ยวเฮาไปชมสวนเนาะ ก่อนสิไปชมสวนมื้อนี้นัดสิพามาเบิ่งเม็ดพันธุ์ผักที่นัดเพาะไว้จ้ะ อันนี้ซื้อจากเมล็ดพันธุ์จากญี่ปุ่น แต่ว่าเขาเขียนว่าเป็นของไทย นัดบ่แน่ใจว่ามันเป็นบักถั่วแปบบ่ เพราะว่าซองนัดก็ทิ้งไปแล้วเนาะ นัดเพาะแค่อาทิตย์เดียว โห มันออกมาหลายขนาดเลยจ้ะ นี่มันจะเป็นต้นแบบนี้ เมล็ดใหญ่ๆ เป็นหมากถั่วกาบใหญ่ๆ แน่เนาะ เดี๋ยว ปีนี้บ่แน่ใจว่าผักมันเป็นหยังคือแบบ มันได้ผลผลิตช้านะจ๊ะ เพราะว่านัดก็บ่ค่อยมีเวลาเบิ่งสวนเนาะ นี่คือต้น ผู้ใดทายถืกดีใจแฮง เมล็ดพันธุ์จากน้องเพิ่นเอามาฝากที่กลับเมืองไทยปีก่อนโน้นเนาะ คือหมากบวบจ้ะ บักบวบเหลี่ยม โอ้ย เพาะเทื่อเดียวลงพืชพลาดเลยจ้ะ เดี๋ยวนัดจะเอาลงสวน อันนี้ก็ต้นบักฮุ่งจากไอ้เมล็ดยายหน่อย เพิ่งจะงอก ส่วนอันนี้ก็จะเป็นคะน้าจ้ะ คะน้า คะน้านี่ ช่วงนี้ลงก็บ่ค่อยดีเด้อ เพราะว่าหนอนมันมากิน อันนี้ก็บวบคือกันจ้ะ อันเมื่อกี้เหมือนกันเลย กับต้นอันนี้สูงเหลือเกิน นี่นะจะต้องเอาไปลงสวนละจ้ะ เนาะ ที่ให้เบิ่งเมื่อกี้ ถั่วแปบบ่วะ น่าจะเป็นถั่วแปบนะ นี่ผักปลังบ้านเฮา ลงพืชเดียวมันก่อเป็นจุ่มๆ อย่างนี้เลยจ้ะ ว่ามันสิบ่งอก มันก็งอก ส่วนข้างในจะเป็นเคล เคลแล้วก็สลัด ยังบ่ทันได้แยก ได้เวลาแยก ข้างในนี่จะเป็นไอ้ถั่วลันเตา ดอกยูริก็หอมหอมจ้ะ ดอกลิลลี่ ลิลลี่หอมจนแบบมดแดงก็มาตอมอะจ้ะ หอมมาก ลิลลี่มีสองสี ถืกลมถืกฝน บ่กล้าเอามันขึ้น ย่านมันหักก็เลยปล่อยเลยเลย กุหลาบก็เริ่มแตกกิ่งยอดใหม่แล้วเด้อจ้ะ หมดหน้ามันละ แต่ว่าก็มียอดออกมาแล้ว ต้องตัดใบออก ตัดแต่งกิ่งให้เขา แล้วก็มันก็โต ไป เฮาไปสวนกันจ้ะ ถึงแล้วทางเข้าสวน อุปกรณ์ที่ขาดบ่ได้ก็คือยากันยุงจ้ะ ฤดูร้อนเนี่ยยุงมันหลายจ้ะ ต้องจุดยุง เพราะว่าหาบ่จุดบ่ได้เด้ โอ้โห มันตอมแบบมาเร็วเลยนะ นี่ก็เม็ดพันธุ์นะ สิเอามาปลูกเนาะ ผู้ใดพอสิรู้ว่าถั่วแปบ ถั่วอีหยังก็บ่รู้แหละ หน่วยมันเม็ดใหญ่ๆ เนาะ จัดการปลูกกันเลย ฝนก็สิมาแล้วจ้ะ ทางเข้าสวนก็สิเป็นฮกๆ แน่เด้อ ฮก ฮก ฮกแน่จักหน่อย นี่ ดอกอันนี้ปีนี้สิได้กินอยู่จ้ะ อันนี้ต้นคุริ เกาลัด เกาลัดญี่ปุ่น กำลังงามเลยจ้ะ นี่ดอกดกนะปีนี้นะ ปีที่แล้วบ่ดกนะ ปีที่แล้วจะแบบว่าบ่มีดอก บ่มีใบปานใด ปีนี้สงสัยสิได้กินหลายอะ เพราะว่ามันสิเป็นนำปีนะ คิดว่า นี่ นี่ถึงแล้วจ้า ยอดตำลึง ตำลึงงามๆ เฮาสิมาเก็บตำลึงมื้อนี้ สิเก็บไปแกงกินกับอัน เฮ็ดอิหยังกับเมนูแกงจืด ให้เด็กน้อยลองกินเบิ่ง โอ้โห มันแรกๆ ว่าสิปลูก สิปลูกบ่ได้ สิตาย ใบมามันงามมากเลยจ้ะ งามจนแบบ แล้วก็ถ้าเฮาบ่เด็ดมันก็สิบ่แตกแม่นบ่ นัดก็กะว่าให้มันได้หลายๆ ยอดจั่งสิเด็ดทีเดียวเนาะ มื้อนี้ก็ได้เลิศแล้ว เฮาสิมาเก็บตำลึงกันจ้ะ แมงอันนี้ก็สุดยอดเลยเด้ ยังบ่ทันได้เก็บเลยพี่น้องเอ้ย ฝนมาแล้ว ฝนมาแล้ว แต่สร้างหักเนาะ เบิ่งให้ชม นี่ ฝนมาแล้ว นี่ ต่อมานิดเดียวนี่แหละ บ่มาแฮงดอก เนี่ยได้ยอดงามอยู่นะเนี่ย คือบ้านเฮาเลยเนาะ ได้กินยอดตำลึง ได้กินยอดตำลึงงามๆ ยอดนี้ขึ้นสูงเขา บ่กิน ฝนตกแล้วเด้อ เก็บกลางฝนนี่แหละ หมดยอดแล้ว อ่ะ ได้ส่ำนี้ก็พอกินอยู่นะ ยอดตำลึงญี่ปุ่น เม็ดพันธุ์ไทย แตงกวาบ้านเฮาจ้ะ อันนี้จะเป็นแตงกวาพันธุ์บ้านเฮา เพราะอันมันติดถุงมะเขือเปราะพ่อใหญ่ป๋องมาก็เลยเอามาลง มันกำลังได้ผลจ้ะ เดี๋ยวได้กินหมากแล้ว เริ่มจับดอกแล้ว อันนี้บักแตงบ้านเฮานะ นัดปลูกใส่กันกับบักแตงญี่ปุ่นเนาะ ส่วนบักแตงญี่ปุ่นก็สิเป็นอันนี้ นี่ กำลังพอเก็บเลย แต่ต้องระวังแมงอันนี้เด้อจ้ะ แมงอัน เอิ้นหยังก็ ดังโกมุชิบ่ เนี่ย มันชอบกินใบ กินอันนั่นเฮา อันนี้ต้องกำจัด มันจะปีนขึ้นไปแล้วก็กินข้างเทิงยอดของอันแตง ของต้นผักทุกอย่างอะ อันนี้ต้องระวังนะ นี่ยังบ่ทันได้มาจ้ะ เดี๋ยวให้แตงบ้านเฮามาก่อนนะ สิพามาเก็บ มีหลายหน่วยอยู่เด้ หน่วยหนึ่งก็ได้ใหญ่ ดกอยู่ มีแตง มีแตง แล้วก็มีตำลึง กำลังแตกยอดจ้ะ มะม่วงอะไรกำลังงามเลย ปลูกผสมใส่กันกับต้นบักถั่วฝักยาวเลยจ้ะ หน่วยกำลังพอกินเลยจ้ะ นี่ ใหญ่ๆ อวบๆ เอาไปเฮ็ดอิหยังกินดี ใหญ่ยาวเลยดำ เอาไปผัดเนาะ หรือว่าซุป ซุป ซุปกิน กำลังเริ่มออกหลายแล้วจ้ะ มะเขือม่วงญี่ปุ่น ทางนู้นก็มี นี่ข้างบน นี่ หน่วยนี่ แต่อยากหัว ว่าตรงเนี้ยจะเป็นอันนี้ นี่ หน่วยตลกดี มีสามสี่หมาก สามสี่หน่วย อวบ อวบ นี่หน่วยหนึ่ง ลูกหนึ่ง แห่ ได้หลายลูกอยู่เด้ เอาไป บักถั่วจ้ะ บักถั่ว ยังออกดอก ปลูกผสมกันเลยกับบักเขือเทศ แล้วก็บักเขือม่วง ฝักทางนี้กำลังได้กินจ้ะ อุ้ย ก็ได้ตำแล้ว แล้วไปตำดีกว่าเนาะ นี่ กำลังพอตำเลย จึ๊บ เอาเม็ดมันน่ะจ้ะ ไว้ถ่าเฮ็ดแนว ผักชีลาว เก็บไว้เยอะเลย ปีนี้ สิปลูกกินคักๆ พุ้นน่ะ ยาวไปทั้งสวนเลย แล้วนัดพามาเบิ่งบักถั่ว ถั่วม่วง ถั่วม่วงกำลังจับดอก ดกอยู่นะ นี่ หน่วยหนึ่ง ใหญ่กว่าหมู่ ที่จะตำคู่กันกับอันถั่วเขียว ถั่วฝักยาวเขียว อวบอยู่เด้ อวบอวบ โอ้ ดกหลายจ้ะ พุ้นน่ะ ยังบ่ทันได้จับก็มี เพิ่งจะเริ่มปลูก ปลูกทุกปีบ่ผิดหวัง หมากถั่วพี่พรน่ะเนาะ นี่ ปีนี้ลงหมากถั่วม่วง เพราะว่าทุกปีจะใส่บักถั่วเขียว ดกดก ปลูกสลับถั่วพูด้วย ยอดมาเต็มเลยจ้ะ ดอกมาเต็มเลย สลับกัน นี่มาแล้ว นี่มาแล้ว นี่ เห็นบ่ เห็นบ่ เริ่มมีหมากละ นี่ จับหมากแล้วจ้ะ ดอกสีขาวเนาะ อ่ะ เห็นแล้ว เห็นแล้ว มาแล้วหน่วยหนึ่ง นี่ เริ่มเก็บได้แล้วมั้ง นี่ เขือตอแหล มันก็เขือเปราะอยู่เด้ เขือเปราะ นี่จะเป็นมะเขือเปราะ นี่มะเขือเปราะได้แล้วจ้ะ เฮ้ย เก็บได้แล้ว เขือขาวเด้ กำลังอ่อนๆ อ่อนๆ เลย สีม่วงกำลังมา อวบๆ โอ้ สองหน่วยก็กินมาเบิดแล้วเด้นี่ ส่วนพันธุ์นี้จะเป็นสีม่วง สีม่วง มะเขือ มีหลายพันธุ์ มีหอดต้นผักโหมนะ ผักโหมบ้านเฮาก็มี ไม่มีวะ อันนี้ยังหน่วยน้อยอยู่ ยังบ่ทันได้พอเก็บ นี่ ปีนี้ลงแบบว่าสลับกันเลยจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นพันธุ์ขาว พันธุ์สีขาว กำลังมีดอก กำลังจับดอก เนี่ย ความดก หลายต้น ดกอยู่นะเนี่ย ส่วนต้นนี้จะเป็นมะเขือลายหรือเปล่า เขือลายนั่นน่ะคิดว่า นั่นเห็นลายๆ อยู่ คางกบบ่ แม่น นี่ มันพันธุ์ใหญ่ บ่ได้เก็บ พริก เริ่มมีดอกแล้ว ดกเหมือนเดิม พริกมีหลายสายพันธุ์ พริกกำลังงาม นู่น ทางนี้จะเป็นถั่วแระ ปลูกถั่วแระจ้ะ แต่บ่ทันแมงดอก แมงอันนี้มักขนาดเลยเนี่ย มันชอบมากัดเนี่ย ดังโกมูชิกัดจนแบบต้นชนิดมันตายหมดเลยอ่ะ เฮ้ย หลายคัก บางอันก็มีหมากแล้วนะ นี่ต้นมันจะมีหมากแล้วจ้ะ จับหมากแล้ว ดกอยู่เด้ ดกอยู่เด้ แต่ว่าทันได้ตรง ยังไม่ได้พร้อมที่จะเก็บ ผักบุ้ง งามๆ กลับมาฮอดบ้านละจ้า นี่นัทสิพาชมอันนี้ บักเขือบ้านเฮา เอาไว้ใส่ตำบักหุ่งแซ่บๆ จ้ะ พอดีบักเขือญี่ปุ่นน่ะ มันจะบ่เปรี้ยวเนาะ มันจะออกหวานๆ ถ้าสิตำใส่บักหุ่งนี่ มันต้องเป็นบักเขือเทศบ้านเฮาจ้ะ มันจั่งสิออกส้มๆ เนาะ แล้วก็เทคนิคสำหรับคนที่ปลูกบักเขือเทศถามกันมาบ่อยเหลือเกินว่าดอกมันคือร่วง บักเขือนี่เวลาเฮาปลูกอย่าไปให้โดนลมเด้อจ้า ต้องมีแนวบังลมให้เขาแหน่ เพราะว่าเวลาลมพัดนี่มันสิเฮ็ดให้ดอกของเขาร่วงจ้า แล้วก็บ่จับเกสรเนาะ สิบ่ดกนะ พยายามคลุมเขาหรือวางไว้ที่เฉพาะที่แบบมีแดดส่อง แล้วก็อย่าให้ลมถึงมากมายจ้ะ อันก็เป็นถั่วฝักยาวจ้ะ ถั่วฝักยาวนัทสิปลูกใส่กระถางไว้ในบ้าน กับอยู่สวนคนละหม่องกันเด้อจ้า บ่ได้อยู่หม่องเดียวกัน บ้านกับสวนคนละที่ หน้าบ้านนี่จะบ่มีที่จ้ะ ใส่กระถางปลูกเอา กำลังมีดอก ยอดดอกแล้ว นี่มีผักอันตำลึงแบ่งปลูกนำนะ ก็เลยมาเก็บตำลึง นี่ ยอดตำลึงหน้าบ้าน อันนี้ก็ดกคือกันจ้ะ นะ ตำลึงหน้าบ้านก็ดกคือกัน พู้นน่ะมันขึ้นไปฮอดพี้ละ เด็ดมันออกเนาะ นี่ ทางนี้ก็สิเป็นถั่วพูจ้ะ ปลูกใส่กระถางไว้ หาให้เก็บกินได้สะดวกสบาย ต้นหอม เม็ดผักชีเก็บไว้เฮ็ดแนว นี่คือต้นกะหล่ำปมม่วงจ้ะ นัดปลูกแล้วที่นี่เก็บไว้เฮ็ดพันธุ์เนาะ เก็บจากเมล็ดเอง เอามาหว่านลง เก็บจากคาต้นมาหว่านลง โอ้โห เกิดดีขนาดเลยจ้ะ ถ้าเกิดมันใหญ่นี่สิไปเอาไว้ไสบ่รู้เลยแหละ หลายคักหลายแน่ แต่ว่าหนอนนี่มักกินหลายก็คือกะหล่ำปมนี่แหละ กะหล่ำปมโคลาบิ โหระพาใส่กระถาง แล้วก็ผักอีตู่ใส่กระถางจ้ะ พอได้เด็ดกิน พอได้เด็ดใส่แกง เวลานั้นต้องออกไปสวนยาก นี่ผักบุ้งงามแฮงจ้ะ ผักบุ้งงามแฮง เอาไปผัดผักบุ้งไฟแดงเนาะ กับผักตำลึง ตำลึงก็ได้ส่ำนี้ก็พอได้แกงใส่แกงจืดให้เด็กน้อยกิน ตำลึงเก็บหมดสวนได้แค่นี้ละจ้า ได้พอแกงจืดเนาะ ให้เด็กน้อยซิมเบิ่ง เดี๋ยวเด็ดบ่อยๆ มันก็สิมาเองอะเนาะ ปีหน้านะสิสั่งจัก 20 ต้นเลยจ้ะ แค่ปีนี้นะเอามาทดลองเบิ่งซื่อๆ ว่ามันสิปลูกได้ผลบ่ นะคะ แกงจืดควันโขมงเลย ร้อนๆ เนาะ แกงจืดหมูสับ ไอ้ตำลึง กำลังฮ้อนๆ จ้ะ ควันมองบ่เห็น <laughs> ได้ส่ำนี้ก็พอได้แกงหม้อหนึ่งเนาะ ได้ซดพอมีแฮง